สวัสดีครับ ผมกี้คอนถมนะครับ วันนี้นะครับจะพามาเขาเรียกว่าดูตัวอย่างนะครับ กับโปรแกรมของทางร้านเราโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมขัดเคลือบเต็มระบบนะครับ ลูกค้านะครับอยากฟื้นฟูนะครับรถใช้งานแล้วนะครับ เจ้า Fortuner สีดำยิ่งสีดำยิ่งเห็นริ้วรอยง่าย ๆ เลยนะครับ เราเลยทำการจับเข้าโปรแกรมนี้ครับโปรแกรมขัดเคลือบเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูชิ้นงานนะครับ ก่อนที่ทำการขัดเคลือบนะครับ ว่ารถลูกค้าใช้งานมาหนักขนาดไหนนะครับ ไปชมกันนะครับอ่าลองมาดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นฝากระโปรงนะครับ สังเกตนะครับ ถ้ามองเห็นนะครับ จะมีริ้วรอยนะครับ บนฝากระโปรงนะครับ จากการใช้งานจากการเช็ดล้างนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องรันดูเป็นไงครับ ลองดูนะครับริ้วรอย มีความหมองมลภาวะเกาะบนพื้นผิวนะครับอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าด้านข้างยกตัวอย่างนะครับ ลองดูนะครับ อย่างเช่นชิ้นนี้นะครับอ่าลองดูใกล้ๆนะครับ ว่ารถนะครับ สภาพรถจากการใช้งานนะครับอ่าริ้วรอยจะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าแล้วลองแผ่นมาดูอีกฝั่งนี้นะครับ เราทำการขัดลบรอยเต็มระบบไปนะครับ ลองดูนะครับ ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็ได้เห็นผลงานนะครับ ระหว่างขั้นตอนการก่อนขัดและหลังขัดนะครับ ไม่ว่างานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับ หรือว่าฟิล์มใสกันรอยนะครับ เรามีการเตรียมสภาพสีรถก่อนทำการเคลือบและทำการติดตั้งฟิล์มทุกๆ ครั้งนะครับอ่าท่านใดสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ผมขอตัวลาไปก่อน มีเทคนิคดีๆ เดี๋ยวจะมีอะไรมานำเสนออีก ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ